เจมิตมะมีอะไรดี ก็แค่สวยก็แค่ทรงเจ๊ก็แค่ถึกก็แค่ slow ศัตรูก็แค่อยู่ tier S มีอะไรดีที่พูดมาก็ดีหมดนี่ว่าใช่แล้วนุชเจมิตมะไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยเป็ดอย่างเราน่ะดีกว่าเยอะใช่ฉันมั่นใจในตัวแกเจ้าเป็ดอาซิลูกา นุชเรียกชื่อเราให้มันถูกๆหน่อยเอาไป XP แดะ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 ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เองก็ได้นุชเห็นแก่ความพยายามเปลี่ยนร่าง
เราคือเป็ดเป็ดหญิงหยุย จับจับมาปึ้ง
เป็ดตัวนี้ขายาวมากเป็ดล่างสองจะ slow ได้เหมือนเจ๊เลยมันหมดแล้วยุคเจ๊จากนี้ไปอะเลิกใช้เจ๊ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ slow ได้เหมือนเจ๊แล้วก็ slow ตัวขาวด้วยพอเปลี่ยนร่าง
เราคือเป็ดที่ได้รับความชั่วจนเอ่อล้น
สำหรับแมวเป็ดล่างปลุกพลังนั้นจะมีการแรงเงาที่แขนก็จะมีผ้าพันแผลที่หน้าอกก็จะมีแผล ตูมคือมึงใช้ขากระโดดบ่อยมึงต้องพันแผลที่ขาไม่ใช่เหรอ หรือว่าที่มือเขาอ่อนแอเกินไปใช้ข้อมือบ่อยสำหรับตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดแล้วก็ตัวนี้จะตี slow ตี area จบแล้วยุคเจ๊ขนาดเจ๊ยังตีไม่ได้ทุก target ขนาดนี้เลยแต่ว่าแมวเป็ดตัวเนี้ยทำได้แมวเป็ดตัวนี้ช่างทรงบาลานุภาพ ผมพูดเล่นแมวเป็ดตัวเนี้ยบางมากถ้าเทียบ stat แล้วนะเลือดจะน้อยกว่าเจเว้ยแล้วก็ damage เนี่ยเบากว่าเจเยอะเลยแต่ว่า range เนี่ยไกลกว่าเยอะเลย 1,200 อ่ะส่วน cooldown ให้ตายเถอะ300 กว่าวินองน้ำแห่งการไม่รับรู้ว่าที่นี่มีอันตรายอย่างนั้นเลยเจอมาน้ำดำละโอเคไปเลยโยกิบุระปักเข้าไปหนึ่งทีนะบอกเลยจกๆไปเด้แมวเป็ดมาเลยก่อนที่แมวเป็ดจะไม่ได้เฉิดฉายนะจังหวะนี้ MKT บล็อกอยู่นะบล็อก wave แล้วก็ตี slow ไปด้วยแถมยังตีแรงใส่สีแดงอีกแล้วก็ถึกด้วยโอเคเคลียร์โคอาล่าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว <laughs> พอมาดูแมวเป็ดจริงๆแล้วคือแบบตลกอ่ะเอ้าตายด้วยกระจอกเกินแมวเป็ดตัวแบบนิดเดียวขาแม่งโคตรยาวไอ้มนุษย์หัวจะละลวยส่งแมวเป็ดมานะอย่ากักขังหน่วงเหนียวเพื่อนเรา ฉันขอส่งซากุระก่อนเดี๋ยวแตกแล้วก็มาเลยนะแมวเป็ด
โอ้นุชฉันมาแล้วยี่ห้อ
แมวเป็ดตัวนี้แม่งโคตรตลกอ่ะตอนที่รีวิวตอนแรกเนี่ยคือมันไม่ได้เห็นเต็มตัวอย่างนี้ไงพอได้เห็นเต็มตัวแล้วแบบโอ้โหคิมิโนโตะ ไม่ใช่น่ารักเชียร์ขาโคตรยาวยาวโคตรโคตรส่วนตัวลำตัวนิดเดียวแมวกระดองไปเฮ้ยแมวเป็ดก็โอเคนะเนี่ยเพราะว่าแบบยืนหลังจริงยืนหลังแล้วแบบได้ อะไรวะเนี่ย ซากุระตัวแรก ตามด้วยชูเวนตัวนี้โคตรดีเอาไว้แทงเทวดาตามด้วยแมวเป็ดตัวนี้โคตรฮามีไว้ปิดตำนานเจมิตามะเพราะว่าตัวนี้นั้นคือตำนานบทใหม่ตำนานเป็ดขายาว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 ที่มีลำตัวแสนสั้นแมวเป็ดตัวนั้นทำไมมันน่ากลัวจังเลย ดูผิดรูปผิดร่างไปหมดเลยหมาเทวดาอย่างเรารับไม่ได้ อุ้ยปีศาจยึกยักแบบมุดดินมาตรงนี้เรียบร้อยนะเป็นไงล่ะด้วยบารานุภาพของแมวเป็ดไม่ใช่อ่ะผมก็อวยไปเรื่อยโอ้ยซากิกระเด็นนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะจังหวะนี้ส่งแมวกระดองขึ้นไปรับตีนะส่วนแมวเป็ดของผมนั้นกระโดดใส่ดินหนึ่งทีแล้วสโลใส่ศัตรูไปนะแล้วจากนั้นก็ตัวแตกตายไปเพราะว่าความไร้ประโยชน์อะหยอกหยอกหยอกก็มีประโยชน์อยู่จะไปว่าแมวเป็ดที่จะมาปิดตำนานเจมิตามะได้อย่างไรในการเล่นรอบหนึ่งเนี่ยบอกเลยใช้ได้ครั้งเดียวเพราะว่า cooldown 300 วิให้ตายเถอะเจมิตามะผม cooldown สั้นกว่าครึ่งหนึ่งถึกกว่าโคตรเยอะมีประโยชน์กว่าโคตรเยอะแล้วจะโดนปิดตำนานได้อย่างไรนอกจากผมจะเป็นคนปิดตำนานเจมิตามะเองเรียบร้อยได้มา 300,000 สำหรับในด่านนี้นั้นจะเจอตัว relic แล้วก็จะเจอตัวเหล็กเป็นหลักนะดังนั้นผมจะต้องแบบพยายามฟาร์มเงินก่อนแล้วก็รอบนี้จะใส่แมวเป็ดที่จะตีคิ 100% ลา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 คิ 100% ไม่กลัวกลัวไม่คิ
โอ้นี่แกกำลังดูหมิ่นข้าอย่างนั้นเหรอเอาไป critical
แมวเป็ดตีคิ 100% ของผมนั้นบอกเลยแตกแน่นอน
อ้าวนุชไม่อวยกูหน่อยเหรอนุช
โอ้ยมีโคอาร่าตีเวฟโอ้โหขนาดไปดูมาก่อนว่าเจออะไรก็ลืมใส่มาอยู่ดี คอไอ้มนุษย์ตาถั่วมึงตายแน่แย่แล้วไปเลยแมวกระดองแมวเป็ดแตกไปแล้วนะเป็ด 100% ของผมนั้นไม่สามารถจะต่อต้านเวฟได้นะเพราะว่าความตาถั่วของเจ้าของโอ้เป็ดแตกไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะจังหวะนี้บอกเลยบ้านผมอาจจะมีแตกนะ โค ไอ้มนุษย์ตาถั่วใครไม่เคยตาถั่วนะไม่เข้าใจหรอกว่าเวลาที่มันตาถั่วแล้วอ่ะ มันจะไม่ใช่ตาแรดลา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 เกี่ยวอะไรกับกูวะไม่เกี่ยวอ่ะกูก็ไม่รู้จะโยงไปยังไงเหมือนกันกูนึกบทพูดต่อไปไม่ออกกูก็เลยโยงมั่ว <laughs> นีโอไปหนึ่งทีเพื่ออะไรบ้าบอสิ้นดีเอมม่ามาก่อนเลยจากนั้นก็ไปเลยไต้ฝุ่น พอไต้ฝุ่นปล่อยไปเสร็จแล้วผมก็จะต้องปล่อยแมวเป็ดที่ทรงบาลานุภาพแต่ว่าการเงินไม่ค่อยมี คอไอ้มนุษย์กระจอกมึงตายแน่เฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ตายหรอกไอ้เจ้าโคอาร่าแกเห็นไหมแมวเป็ดของฉันอยู่ด้านหลังเป็ดเร็วๆเป็ดขี้ 100% นะ โอ้โหถ้าแมวเป็ดได้ขี้นะโคอาร่าก็จบแมวเป็ดของผมนั้นมันช่างแบบตัวสูงเหลือเกินตัวหนึ่งก็ขายาวผิดธรรมชาติตัวหนึ่งก็คอยาวเหลือเกิน
เป็นเพราะว่าพวกเรานั้นไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะนุชทำให้แบบร่างกายไม่สมประกอบนุชอย่าลืมทำบุญให้เราด้วยนะ
ฉันไม่มีงานไอ้พวกคนที่เกิดมาแล้วอยู่บนกองเงินกองทองเนี่ยไม่เข้าใจหรอกว่าเวลาหาเงินน่ะมันลำบากแค่ไหน กระซิกกระซิกกระซิก นุชกูว่าไม่ใช่แหละแมวอย่างพวกแกจะไปเข้าใจอะไรวันๆก็เอาแต่ขวนโซฟาเช้ามาเย็นมาก็กินเปียกกินเม็ด ได้มา400,000เคลียร์โหงถ้ำหลับไหล ให้นุชเดี๋ยวเราจะใช้วิชาผ่านช่องแคบให้ดูนุชเดี๋ยวโพงถ้ำมันก็จะตื่น เพราะว่าเราผ่านช่องแคบอะไรมึงพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยหมาอย่างเรารับไม่ได้ นีโอไปหนึ่งทีโผล่ขึ้นมาไอตัวมุดดินอ้าวแย่ละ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  ต้องให้ซับเทอราเนี่ยไปฟีดซะแล้วแหละปึ๊บโอเคสวยโอ้ my god มันมุดดินแล้วซับเทอราเอาแล้วซับเทอรามันโผล่มาแล้วโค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 นอตโคนอตโคนอตอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่โคกระบืออาเหือโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โผล่ขึ้นมาอย่ามุดดินโอเคเรียบร้อยนะเคลียร์หมาปะการังไม่ใช่หมาซอมบี้ไม่ใช่มันคือตัวอะไรตะกวดซอมบี้ไปเรียบร้อยนะตะกวดซอมบี้ตัวเมื่อกี้มันจะมี skill ตบป้อมแรงนะถ้าโดนตบป้อมแค่ทีเดียวนะบอกเลยจุกแน่นอนโอเคในจังหวะนี้ผมส่งแมวเป็ดขายาวมาเรียบร้อย โอเครอบที่แล้วผมประมาทไปหน่อยเว้ย
มึงก็แค่กระจอกแต่ไม่ยอมรับความจริง
เฮ้ยไม่ใช่ฉันแค่ประมาทไอ้เจ้าหัวเล่เลยแกน่ะเตรียมตัวไปสู่ยมโลกซะเถอะโดยบารานุภาพของแมวเป็ดจะนำพา
ไหนว่านุชแมวเป็ด
มันตายไปแล้วมันไปรอรับแกที่ยมโลกแล้วไงเอาแหละเรียบร้อยรางวัลตอบแทนคนดี300,000ผมจะต้องเลี้ยงศัตรูอยู่หน้าบ้านเว้ย โอเค โอเคก็บ้าแล้ว ไม่นะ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 โอเค ส่งเฮดิสมาได้เรียบร้อยนะจังหวะนี้บอกเลยยืนแทงไปจุกๆเถื่อนๆนะไม่ว่าจะเลือดเยอะแค่ไหนบอกเลยเมื่ออยู่ในสายตาแรดจะต้องลุ่มหลงในมนต์สะกดของแรดเราคือแรดที่ทรงเสน่ห์หลงเราสี่รักเราสี่กดไลค์ให้เราสี่
และกระจอกกระจอกน่าจะมีเสน่ห์สู้แมวเป็ดอย่างเราได้อย่างไร เอาละมนุษย์ทั้งหลายจงทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้เราแล้วเราจะดูแลแกที่ยมโลกเราจะพาแกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ในยมโลก
ในยมโลกมีผับมีบาร์ด้วยเหรอวะเนี่ย
นรกน่าอยู่กว่าสวรรค์อีกสวรรค์น่าเป็นที่ของคนแก่นอนตากแอร์ไปวันๆไม่มีอะไรให้ทำแต่ว่านรกน่ามีแต่อบายมุขสนุกสุดเหวี่ยงได้เต็มที่แถมเจอเพื่อนเยอะอีก
เป็ดขายตรงขนาดนี้อย่าลืมไปเที่ยวนรกกันนะทุกคนส่วนผมไม่ไปจากนั้นก็ส่งแมวฤาษีมาโอเค แมวฤาษีตี wave แมวสลามก็ตี wave เว้ยสองตัวบอกเลยตี wave จุกๆเถื่อนๆไป เดี๋ยวจะเจอตัวซอมบี้ส่งแมวเฮดิสมาก่อนเจ้ามนุษย์นี่ข้าดูเหมือนแมวตรงไหนเหรอไม่รู้ นี่มันเกม Battle Cat นะแกก็ต้องเป็นแมวสิ โคนอสแม่งเคลื่อนที่เร็วกว่าแมวเปรตอีกฮัลโหลด้วยบารานุภาพของโคนอสฟีดไปหนึ่งทีแมวเปรตกระโดดอย่างไกลนะบ้าบอระยะตัวนี้นี่มันสุดจริงๆว่ะแล้วก็กระโดดอีกหนึ่งทีนะมึง slow ใส่ใครวะเนี่ยอ๋อมีแบบซอมบี้หลุมศพอยู่แถวนี้ไงกระโดดอีกหนึ่งทีนะแม่งเอ้ย slow ใส่มดงานงอกจริงๆเลยไอ้เหลือแต่แมวเป็ดตัวเดียวโอ้โห ดูเทพกาโอกับแมวเป็ดคือเทพกาโออ่ะว่าใหญ่แล้วนะเจอแมวเป็ดอ่ะใหญ่กว่าเยอะเลยเฮ้ยแต่ว่าเฮดิสใหญ่กว่าเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าทรงไม่สวยละเฮ้ยเอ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 ้ยโดนกดไลค์อยู่โอ้โหอย่าบอกว่าซอมบี้หลุมศพจะคืนชีพตลอดเวลานะ ใช่ไหมผมว่าใช่แน่เลยเนี่ยคืนไหมคืนไหมคืนชีพไหมนั่นไงคืนชีพผมน่าจะตบบ้านมันได้ก่อนเว้ยปึ๊บแมวกระดองไปแล้วก็ตามมาด้วยเฮดิสอีกรอบหนึ่งนะเรียบร้อย